สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับช่อง Kristina Go on นะคะ กับดิฉันกฤษณานะคะ หรือว่าเรียกง่ายว่าชื่อกิตนะคะ แอดมินเจ้าของช่องนะคะ วันนี้มีเมนูมานำเสนอ ภูมิใจนำเสนอ <laughs> ทรายเขาค่ะ หนึ่งเขาเสร็จแล้วก็ทรายเขานะคะเนาะ เนี่ย ข้าวเหนียว หนึ่งแล้วก็สิเอาใส่กล่องเนี้ยค่ะเนาะ กล่องข้าวเหนียว อืม เป็นยังไงกันแน่เนาะพี่น้องป้องไปอยู่ดีสำบายกันบ่คะ ช่วงนี้โควิดก็ระบาดก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ ขอความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี กินผักผลไม้ผักสดหลายๆนะคะเด้อป้องกันไวรัส ก็จังใดก็ขอให้ไวรัสตัวนี้ เบิดไปจากประเทศไทย เบิดไปจากโลกนี้ขอให้มียาต้านไวรัสหลายๆกันเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งการทรายข้าวข้าวเหนียว วิถี คนอีสานบ้านเฮา กินข้าวเหนียว ค่ะเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีกินดีทุกครอบครัวเฮงๆรวยๆเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ